สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนสร้าง e-signature สวยๆ ด้วย Google Keep นะครับผม e-signature คืออะไรนะครับ e-signature ก็คือลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำในแบบของรูปภาพนะครับผมก็คือรูปภาพลายเซ็นของเรานั่นแหละนะครับถามว่าทำไมต้องเป็น Google Keep นะครับเพราะผมไปรู้อะไรมานะครับใน Google Keep นะทำสวยมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลายเส้นอะไรเกี่ยวกับลายเซ็นนะผมลองใช้ดูแล้วนะครับมันสวยมากนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับว่ามันจะสวยยังไงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงหน้าได้เลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่มือถือของผมเองนะวันนี้ผมใช้ iPhone นะ ก็เดี๋ยวเราไปโหลด Google Keep ใน App Store ก่อนนะครับผมแต่ถ้าใครใช้เป็น Android ก็ใน Google Play นะครับผมต่อไปนะครับให้เรา search Google Keep นะครับผมก็ G O O G L E เว้นวรรค K E E P นะครับผม Google Keep นะครับเสร็จปุ๊บนะครับก็มันจะอยู่ที่ลิงก์ที่2นะครับผมก็เขียนว่า Google Keep Note and อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็เป็น Note and List นะครับผมก็จะเป็นโปรแกรมเขียนโน้ตนะครับเอ้าทำไมต้องใช้โปรแกรมเขียนโน้ตด้วยครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโปรแกรมเขียนโน้ตเนี่ยนอกจากมันจะเขียนโน้ตแล้วมันสามารถที่จะสเก็ตลายเส้นอะไรได้ด้วยนะครับผมก็โปรแกรมของ Google เนี่ยถือว่าสะดวกมากๆนะครับผมเดี๋ยวรอโหลดสักครู่นึง นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรากด Open ไม่ได้เลยนะครับก็มา Google นะครับก็จะมี Get Start นะครับก็เรากด Get Start ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราล็อกอินเข้าบัญชีนะครับ ในที่นี้นะครับให้เราล็อกอินบัญชี Gmail ของเราเข้าไปนะครับ บัญชี Gmail บัญชีอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็นบัญชี Gmail นะครับ ในนี้ผมก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็กด Arrow down ลงมานะครับ ก็ใช้อีเมลนี้เลยละกันนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาใน Google Keep แล้วนะครับ มันก็จะมีรูปลายเซ็นที่ผมทำมาไว้เล่นๆนะครับ ผมอยู่ก็วิธีเข้านะครับ ให้เรามาดูสังเกตที่ไอคอนรูปพู่กันนะครับ ผมตรงมุมซ้ายล่างนะครับ ผมถัดจากรูปเครื่องหมายถูกนะครับ อันนี้ให้เรากดที่ไอคอนรูปพู่กันนะครับพอกดไอคอนรูปพู่กันเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะได้หน้าตาว่างเปล่าเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องมือข้างล่างนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือเกี่ยวกับการ select นะครับ อันนี้เป็นยางลบ อันนี้เป็นปากกา อันนี้เป็นปากกาเคมีนะครับอะไรก็อันนี้เป็นปากกาเคมีอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นด้านสันเหลี่ยมนะครับ ก็ไอตัวที่เราจะใช้นะครับ ก็คือตัวกลางสุดก็คือตัวปากกาเนี่ยครับ แล้วถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะมี option เกี่ยวกับสีมาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ความหนาของเส้นปากกานะครับ ว่าเราจะเอาหนาแค่ไหนนะครับ สมมุติถ้าเอาตรงจุดเล็ก ๆ สุดเลยเนี่ยมันก็จะบางมากนะครับ แต่ถ้าเราเอาไอ้ใหญ่ ๆ สุดนี้ก็มันจะหนามากนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่า ตัวอย่างมันจะหนายังไงอะไรยังไงนะครับ สมมติว่าผมเอาใหญ่สุดนี่แหละนะครับ วาดไปมันจะหนาทึบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาเลือกเอาเส้นบางๆเนี่ยมันก็จะบางเลยแล้วครับ <laughs> นี่แบบบางบางเกินไปนะครับ เราต้องให้มันหนาๆนิดนึงนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลบออกไปก่อน แล้วก็ขออนุญาตหงายจอนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนดูได้อย่างง่ายๆหน่อยนะครับ ก็ให้เรามากดเครื่องมือรูปปากกานะครับ กด 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกสีก่อน สมมติว่าผมอยากได้สีน้ำเงิน เฮ้ย มันไม่มีนี่หว่านะครับ มันก็จะมีปุ่ม arrow ตรงนี้นะครับ ให้เรากดขยายเพื่อที่จะเลือกเฉดสีได้อีกนะครับ ก็เป็นอะไรที่พร้อมมากนะครับ <laughs> พร้อมจริงๆนะ ก็ให้เราเลือกเป็นสมมติว่าผมอยากได้สีนี้ก็พอดีเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยความหนาของเส้นนะครับ เอาประมาณนี้ละกันนะครับ เอาประมาณไหนดี เอาประมาณนี้นะครับ ลายเส้นก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการลองวาดดูนะครับ วาดดูนี่ครับลายเส้นสวยมากนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดังใจก็ลบออกไปก่อนนะครับ แต่ก็ตอนนี้นะครับให้เราร่างลายเซ็นตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็ของผมจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกลบนะครับ เอาใหม่ ยังไม่ได้อีกก็ลบนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะครับผม โอเคนะครับ พอเราได้ลายเซ็นที่เราต้องการแล้วเนี่ย สมมติว่ามันจะเป็นแบบนี้ละกันนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยทำไมมันเล็กจังนะครับ ผมก็ให้เรามาเลือกเครื่องมือทึบๆนะครับ อันนี้นะครับ ให้เรามา crop นะครับเพื่อ select ลายเซ็นของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างการขยายขึ้นมานะครับผมให้เราสามารถขยายออกไปได้เลยนะครับคุณจะเอาใหญ่แค่ไหนคุณก็จัดการได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันใหญ่ไปสามารถหดได้นะครับ แต่ในกรณีที่อยากหมุนก็หมุนตรงข้างบนสุดเนี่ยครับหมุนให้มันแบบเอามาตั้งแบบนี้เอามาตั้งแบบนี้หรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับงั้นสมมติผมเอาเป็นแบบนี้ละกันนะครับโอเคนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยขออนุญาตตั้งมือถือนะครับ แล้วมันก็จะมีปุ่มอยู่มุมขวาบนนะครับ ปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ ก็ให้เรากดตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากด send นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราปัดนิ้วขึ้นนะครับ ปัดนิ้วอย่างนี้นะครับผมฟึบนี่นะครับ ก็มันก็จะมีคำว่า copy save image assign to contact อะไรพวกนี้นะครับผมก็ให้เราเลือก save image นะพอเลือก save image ปุ๊บมันก็จะถามเราว่ามันก็จะขออนุญาตนะครับผมก็ให้เรากดโอเคไป พอกดโอเคเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เราปิด Google Keep ไปได้เลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วให้เราไปที่ Photo นะครับ พอมาที่ Photo เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมีในส่วนของ Recent นะครับ รูปปัจจุบันที่เราทำมานะครับ ก็กดไปดูนะครับ มันก็จะมีในส่วนของลายเซ็นอันนี้นะครับ สมมติเราเป็นรูปนี้ละกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะตัดออกได้นะครับ ผมก็ให้เรามา edit รูปนะครับ พอกด edit รูปปุ๊บนะครับ เราก็จะทำการ crop รูปให้มันเล็กที่สุดนะครับ เพื่อให้มันดูแบบว่า พอดีพอดีหน่อยนะครับ ก็ให้เรามากดไอคอน crop ตรงนี้นะครับ ผมกดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ crop รูปนะครับ ผมก็ crop ให้มันแบบว่าให้มันดูมีสัดส่วนนิดนึงนะครับ ก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับ ประมาณนี้ จะขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับเพื่อให้มันดูแบบว่า ดูเป็นกลางอะก็ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการพลิกรูปนะครับผมให้เรามากดที่ไอคอนตรงรูปไอ้รูปบนซ้ายนะครับ ตรงมุมซ้ายบนนะครับ ก็ผมจะวงสี่เหลี่ยมไว้ให้นะครับ ก็ให้เรากลับมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับพอเราได้ในส่วนที่เราต้องการให้เรากด Done นะครับ พอกด Done เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ลายเซ็นตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วคุณก็สามารถที่จะเอาไปลงในคอม แล้วก็ add ในโปรแกรมพวก Adobe Reader อะไรต่างๆ เพื่อเซ็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆเลยนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับการทำ e-signature หรือลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะนะครับผมถ้าคุณคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง ITONStartPlus ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่องนี้เหมือนเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ